สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนในรัชกาลที่เก้า ชนิดราคา สอง บาทนะครับ เป็นเหรียญ สอง บาทสีทอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เผื่อพี่ๆได้ผ่านมือมาได้รับเงินทอนมาก็พลิกดูพศสักนิดนะครับ เพราะเหรียญ สอง บาทรุ่นนี้มีมูลค่าในการสะสมในการเล่นหาของวงการนักสะสมนะครับ มากกว่าราคาหน้าเหรียญที่ สอง บาทแล้วนะครับ โดยเหรียญ สอง บาทรุ่นนี้ถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ย ไม่ผ่านการสัมผัสเก็บได้ดีมากจากโรงกระสาบเนี่ยครับ เหรียญนึงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างที่ผมนำมาให้พี่ๆชมนะครับเนี่ยครับ อ่า อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อย่างเหรียญถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ เหรียญหนึ่งก็ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ แต่ต้องไม่สภาพที่แบบใช้ช้ำมากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญชำรุดก็ ก็ราคาก็จะไม่ ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ ก็จะราคาตามหน้าเหรียญ สอง บาทเท่านั้นเอง ก็เผื่อพี่ๆท่านใดไปเจอนะครับ ก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ อนาคตก็น่าจะมีราคาในการสะสมเนี่ยมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของที่บ้านที่อาจมีราคาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ